สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูแก้วสารพัดนึกตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะคะ ความแตกต่างนะคะ เห็นตัวผู้ไหมคะ ตัวผู้จะมีขอบหยักๆนะคะ หน้าใบจะไม่เรียบนะคะ อันนี้เพิ่งรดน้ำนะคะ ก็ต้องพยายามอย่าให้น้ำขังนะคะ ไม่นั้นน้องจะเน่านะคะ นะคะ ส่วนหน้าเมียเอ่อตัวเมียนะคะ ไม่ใช่หน้าเมีย ตัวเมียก็จะมีขอบค่อนข้างที่ไม่มีหยักนะคะ นะคะ อันนี้นะคะ ดูใกล้ๆค่ะ ดูใกล้ๆระหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะคะ เห็นความแตกต่างไหมคะ น้องอยู่ในตระกูล Alocasia นะคะ น้องชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะคะ เวลาปรุงดินก็ให้น้ำไหลผ่านได้ดีนะคะ อาทิตย์หนึ่งรดน้ำสักสองครั้งพอค่ะ ไม่ได้ชอบน้ำนะคะ ถ้าเกิดน้องโดนน้ำเยอะๆนี่ค่ะ อาการที่โดนน้ำเยอะๆจะพามาดูนะคะ นะคะ เพื่อนคนไหนเจอเลี้ยงแก้วสารพัดนึกแล้วโคนเน่านะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อ่าซูมไปใกล้ๆนี่นะคะ นี่คืออาการของ อาการของโคนเน่านะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ เริ่มเน่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดทิ้งนะคะ ดึงเห็นไหมม่องตัดก็หลุดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะตัดทิ้งนะคะ แล้วก็ทาแผลน้องด้วยปูนแดงนะคะอันนี้เห็นไหมคะ คือตอนนี้น้องเริ่มมีอาการเน่านี่ถ้าเพื่อนๆเห็น นี่เกิดจากการที่น้องโดนน้ำเยอะไปนะคะ พอดีว่ารดต้นข้างๆนะคะ แล้วก็มาโดนน้องด้วยนะคะ ต้นนี้ก็เลยมีอาการโคนเน่านะคะ Alocasia ไม่ชอบน้ำนะคะ ชอบชื้นๆ ความสัมผัสในอากาศสูงๆอะไรเงี้ยได้นะคะ เดี๋ยวจะไปทำความสะอาดน้องนะคะ แกะออกแล้วก็ทาปูนแดงตรงแผลที่เน่านะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนกระถางเลยก็ได้นะคะ อันนี้น่าจะไม่ได้ติดเชื้อรานะคะ เน่าเกิดจากที่น้องโดนน้ำเยอะไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปหาซื้อมาเลี้ยงได้นะคะ แก้วสารพัดนึกนะคะ มีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะคะ ราคาตลาดก็อยู่ที่ประมาณอ่าประมาณต้นขนาดนี้อยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทถึงสามร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ ไปเลย บ๊ายบาย